สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เมื่อวานนี้นะครับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ของเราก็ได้ลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติอิรักนะครับ ก็ผลสกอร์ปรากฏว่าทีมชาติไทยเราแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับซึ่งเป็นสกอร์เดียวกันกับ รอบคัดเลือกนะครับที่เจอกันเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาโดยการอุ่นเครื่องครั้งนี้นะครับคาราจาฟานักเตะอิรักนะครับ ยู ยี่สิบ ปีได้ทำประตูให้กับอิรักในนาทีที่ยี่สิบ ทำให้สามารถชนะไทยไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ และในแมตช์ต่อไปนะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ นะครับจะมีการอุ่นเครื่องอีกแมตช์หนึ่งนะครับ เป็นการอุ่นเครื่องแบบแมตช์ปิดเหมือนเดิมครับ กับทีมชาติกาตาร์ โดยการอุ่นเครื่องรอบนี้นะครับจะเป็นการอุ่นเครื่องครั้งสุดท้ายก่อนจะไปลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีที่ประเทศจีนในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับโดยโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ที่ประเทศจีนจะมีดังนี้นะครับ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติ"ญี่ปุ่น"ครับที่สนามฝึกซ้อมฟุตบอลเยาวชนเซินเจิ้นหนึ่ง และในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ ที่สนามฝึกซ้อมฟุตบอลเยาวชนเซินเจิ้นหนึ่งเช่นเดียวกันครับ และในแมตช์สุดท้ายในรอบแรกนี้นะครับ ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติซีเรีย ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาที่สนามกีฬาศูนย์วัฒนธรรมและกีฬาลงหัวนะครับ โดยทุกนัดนะครับถ่ายทอดสดทาง Facebook YouTube ช้างศึกและ T-Sport เซเว่น ติดตามให้กำลังใจนะครับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ทีมนี้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในสายที่แข็งมากครับพบกับทีมชาติ"ญี่ปุ่น"กับเกาหลีทีมระดับท็อปของเอเชีย แต่เราก็มีการเสริมนะครับนักเตะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นดนัยเจมส์สมาร์ทนะครับหรือว่า เอราวันกาดิเย่ที่จะเดินทางไปสมทบกับทีมที่ประเทศจีนนะครับ เรายังมีนักเตะที่อยู่ในทีมดั้งเดิมแคเรนธนดรไรอันธนกิจโชติเมืองปัก หลายๆคนครับที่มีฝีเท้าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็เราก็พัฒนาปรับปรุงฝีเท้าเรามาตลอด การเข้ารอบและการไปฟุตบอลโลกในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้ายของ ยู ยี่สิบ นี้นะครับ ทีมชาติไทยของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในสายที่แข็งและมีความยากลำบากมากนะในในในการแข่งขันที่จะ บรรลุจุดประสงค์ ก็ขอกำลังใจจากแฟนบอลแล้วกันครับครอบครัวฟุตบอลไทย ช่วยกันให้กำลังใจนะครับตามช่องทางการถ่ายทอดสด ที่ผมได้แจ้งนะครับ มันมีข่าวมาจากทางเวียดนามนะครับนิดหนึ่งเกี่ยวกับ ฟุตบอลซีเกมที่จะเกิดขึ้นในปลายปีนี้นะครับซึ่งทีมไทยเรา ก็จะใช้ทีมชุดนะครับ ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม นี่แหละครับในการแข่งขัน แล้วก็น่าจะเป็นโค้ชอิชิและโค้ชนิชิกายะเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ โดยนะครับทางการกีฬาประเทศไทย นะครับได้มีการออกข้อกำหนดครับเกี่ยวกับซีเกมซึ่งเราเป็นเจ้าภาพ เกี่ยวกับกีฬาประเภทฟุตบอลชายนะครับในการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้ โดยออกข้อกำหนดมาบอกว่าจะต้องใช้นักเตะ ที่มีอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีครับ โดยทีมชาติไทยเราก็มีหลายคนนะที่อายุเกินนะครับ ก็ไม่สามารถจะลงเตะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อก่อนคือเคยให้โควต้านะซีเกมก็ให้โควต้านักเตะที่มีอายุ มากกว่า ยี่สิบสอง ปีเนี่ย สองคนนะครับแต่ตอนนี้ ทางการกีฬาประเทศไทยที่เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้เนี่ยกำหนดไว้เลยครับว่านักเตะที่มาแข่งขันเนี่ย อายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นครับถือว่าเป็นเส้นทางในการพัฒนาเยาวชน ในการแข่งขันในฟุตบอล ระดับนะครับสมัครเล่นนะซีเกมเนี่ย ในย่านอาเซียนของเราซึ่งเมื่อก่อน นะครับมีประวัติศาสตร์ยาวนานครับซีเกมมันกีฬาแหลมทองมา เมื่อก่อนใช้นักเตะที่เป็นชุดใหญ่เลยแต่ณวันนี้นะครับ การเก็บแรงกิ้งฟีฟ่าวิวัฒนาการฟุตบอลบนโลกใบนี้ยุคใหม่เนี่ย เขาต้องมีการพัฒนาเยาวชนครับ มีการพัฒนาเป็นขั้นเป็นตอนเป็นหลักเป็นการ ดังนั้นนะครับทัวร์นาเมนต์ในย่านอาเซียนของเราเนี่ย ซีเกมเนี่ยจึงมุ่งเน้นนะครับในใช้นักกีฬา ใช้นักกีฬาที่เป็นนักกีฬาสมัครเล่นยังเป็นเยาวชนอยู่เพื่อการพัฒนาภายในอาเซียนของเรา แต่อย่างไรก็ตามครับ ข่าวคราวมาจากทางเวียดนามก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีครับสำหรับ สำนักข่าวแล้วก็แฟนบอลชาวเวียดนามเนี่ย ที่หวังนะจะเห็นเหงียนซวนเซินหรือราฟาเอลซันเนี่ยนักเตะโอสัญชาติบราซิลเนี่ย มาแสดงฝีเท้านะครับไม่รู้จะหายทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ขอให้พักแปดเดือนก็คงจะทันครับ แต่ก็คงไม่มั่นใจหรอกว่าส่วนเซินจะเล่นได้ดีขนาดไหน ส่วนเซินไม่ใช่พระเจ้าครับเป็นนักเตะบราซิลธรรมดานี่แหละ นะครับนักเตะบราซิลที่อยู่ในเมืองไทยหรือว่าอยู่เจลีกเนี่ย ก็ไม่ได้มีฝีเท้าด้อยกว่าส่วนเซินหรอกครับ เพียงแต่ว่าส่วนเซินมาถูกที่ถูกเวลาในการที่ทำให้ ทีมชาติเวียดนามในห้วงเวลาที่เขาต้องการแรงศรัทธาจากแฟนบอลเนี่ย สามารถคว้าที่ถ้วย เอ เอฟ เอฟ นะถ้วยภายในได้ภายในอาเซียนเราเนี่ย มันทำให้เกิดกระแสส่วนเซินขึ้นมามันทำให้เกิดกระแสที่เวียดนามเนี่ย เขาต้องการความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งในย่านอาเซียน ด้วยการอยากจะได้แชมป์ซีเกมนะ เพื่อที่จะประกาศให้รู้ว่าเขาเป็นเจ้าอาเซียน ความจริงแล้วนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ย อ่ามันเป็นสิ่งที่เราเข้าใจกันได้นะไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียอินโดฟิลิปปินส์สิงคโปร์เนี่ย เข้าใจกันได้ครับว่า ทัวร์นาเมนต์อย่างซีเกมเป็นทัวร์นาเมนต์พัฒนาฟุตบอลภายในนะครับพัฒนาเยาวชนเราซึ่งจะเป็นประโยชน์เพื่อจะมุ่งสู่กีฬาโอลิมปิกในอนาคต จุดนี้แหละครับซีเกมมันต้องต่อเนื่องโดยโอลิมปิกครับ แชมป์ซีเกมควรจะได้ไปลุ้นในการไปโอลิมปิกครั้งต่อไป จะได้เป็นหน้าเป็นตาให้กับนะครับทางอาเซียนของเราด้วยนะครับ แต่ความเข้าใจของเวียดนามเนี่ยคือจะเอาชุดใหญ่มาเอาชุดใหญ่มาได้เอามาแล้วครับ เพราะสิ่งที่เขาคิดเนี่ยเขาคิดแค่ซีเกมอ่ะเขาไม่ได้มุ่งหวังไปถึงโอลิมปิก อย่างเป็นรูปธรรมหรอกครับ และไม่ได้มีแนวคิดในการพัฒนาฟุตบอลด้วย นี่จึงเป็นลักษณะของแฟนบอลแล้วก็วิธีคิดของเวียดนามนะครับ ที่เขาไม่เข้าใจจุดนี้ ไม่เข้าใจไม่พอครับ ยังสร้างประเด็นขึ้นมาอีก โดยการกล่าวหานะครับ ทางการกีฬาแห่งประเทศไทย และสมาคมฟุตบอลประเทศไทยว่าการออกกฎตัวนี้มาเนี่ยทำให้ นักเตะซูเปอร์สตาร์เขาอย่างเหงียนซวนเซินและเหงียนกวงไฮเหงียนเตียนลินเนี่ยไม่สามารถที่จะลงแข่งขันในฟุตบอลซีเกมได้ เพราะทีมชาติไทยหรือว่าการกีฬาประเทศไทยต้องการนะครับให้ไทยเป็นแชมป์ เพราะว่ากลัวนะครับกลัวที่เวียดนามจะเอาตัวสำคัญมาแข่ง ความจริงไม่มีใครกลัวใครหรอกครับ ให้มาอีกกี่ส่วนเซินแล้วก็ไม่กลัวครับ นะครับ ที่ผ่านมาชนะเพราะอะไรก็รู้ๆกันดีอยู่นะครับ มีอะไรผิดปกติบ้างก็รู้ๆกันดีอยู่ สำหรับนะครับ นักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ ที่ไปค้าแข้งนะครับอยู่ในญี่ปุ่นนะในเจลีกก็มีหลายคนครับ ทั้ง เจ วัน เจ ทู เจ้าเท่นะครับ เจริญศักดิ์วงกรนะครับ สุภโชคสารชาติ เจ้าบุ๊กนะครับ เอกนิษฐ์ปัญญา แล้วก็ยังมีน้องอีกสองคนครับ แล้วก็ที่ค้าแข้งนะครับอยู่กับเจลีกสาม ก็ได้แก่แพทริกกุตาฟสันนะครับ ศูนย์หน้าดาวรุ่งนะครับสไตรเกอร์ของทีมชาติไทยของเรายุคนี้นะครับ ที่สร้างผลงานได้ดี ในช่วงที่มาติดทีมชาติไทยในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ในชุดของอิชินะครับ ถือว่าแพทริกเนี่ยไปญี่ปุ่นแล้วฝีเท้าดีขึ้นเยอะครับ มีความมั่นใจ แล้วก็อีกคนหนึ่งครับก็คือกิตติพลอุดมนะครับที่ไปด้วยกัน ทั้งสองคนครับไป อาคาแข้งอยู่กับเจลีกเจลีกสามนะครับ กับทีมสโมสรนาราคับ ซึ่งวันนี้นะครับมีข่าวคราว เกี่ยวกับสโมสรนาราคับนะครับว่า ทาง บี จี ปทุมครับตอนนี้นะครับ ได้ขอเข้าซื้อหุ้นนะครับ ทีมในเจลีกสามคือนาราคับจำนวน สิบสี่จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งสองทีมมีความสัมพันธ์อันดีในการร่วมมือพัฒนาเกี่ยวกับลูกหนัง ในย่านเอเชียแล้วก็ได้ส่ง นักเตะนะครับในการที่จะไปยืมตัวแลกเปลี่ยนกันเป็นประจำถือว่าเป็นข่าวดีนะครับว่า ทางทาง บีจีปทุมเนี่ย ได้ส่งเสริมนะได้ส่งเสริมนักเตะของไทยเนี่ยไปที่เจลีกเนี่ยหลายคนเลยครับ ปีนี้ก็ไปหกคนนะฮะถือว่าทาง บี จี เนี่ย นะครับมุ่งเน้นในการพัฒนารากฐานระยะยาว ถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ต้องขอบพระคุณนะครับสโมสรใหญ่แห่งนี้ที่ สนับสนุนนะครับตัวนี้เสียตังค์แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นการยืมตัวเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องจ่าย เงินเดือนนะครับให้ให้กับนักเตะเองนะครับเพื่อที่จะลงทุนในการสร้างนักเตะถึงแม้จะมีคนบอกว่าเมื่อสร้างแล้วก็ขายได้ราคาแพงจริงครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับลงทุนมันก็ได้กำไรครับไม่มีใครลงทุนแล้วขาดทุนหรอก แต่ใครจะยอมควักทุนนะเพื่อที่จะทำกำไรแบบนี้แต่มันได้ผลประโยชน์คือเราจะได้นักเตะไทยที่มีประสบการณ์ค้าแข้งในเจลีกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดย บี จี ส่งไปไม่ได้ขาดครับ แล้วก็มีสโมสรหลายๆสโมสรในไทยเหมือนกันครับสโมสรยักษ์ใหญ่ก็พยายามทำในรูปแบบนี้มาตลอด จุดนี้แหละครับที่ผมบอกว่า ทีมชาติไทยชุดใหญ่กับทาง ไทยลีกเนี่ยสโมสรต่างๆต้องพึ่งพาอาศัยกันครับ วันนี้ได้ยินข่าวว่า บี จี นะครับซื้อหุ้นนะครับของนาราขับก็ดีใจด้วยครับ โอกาสต่อไปนักเตะไทยจะได้ไปที่ เจ ที นะครับมีโอกาสได้พัฒนาฝีเท้านะ เช่นเดียวกันกับแพทริกกุตาฟสันกลับมาในผิดหูผิดตาครับ เดี๋ยวเราติดตามข่าวคราวกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับนักเตะไทยที่ไปที่ญี่ปุ่นตอนนี้นะยินข่าวไว้ว่าว่าเป็นนักเตะต่างชาติในอันดับที่สี่เลยนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับไว้ใจในการที่จะเอามาเล่นในเจลีกของเขา ถือว่าเป็น นักเตะคุณภาพที่ญี่ปุ่นเขา ไว้ใจนะครับนักเตะไทยไม่ได้น้อยหน้าทีมอื่นเลยในโลกนี้นะ แต่นะครับทีมในย่านอาเซียนของเรา ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์มาเลเนี่ย ไม่ได้ไปเหมือนเราครับ มีเฉพาะผู้รักษาประตูเมียนมาคนเดียวนะ ที่ได้เล่นในเจลีกแต่ผู้รักษาประตูของเมียนมาคนนี้นะก็ไม่ได้อาศัยอยู่ในเมียนมาหรอกครับ เขาเป็นลูกครึ่งนะแล้วก็ตาม คุณพ่อคุณแม่ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นนานแล้วครับ เขาไม่ได้เติบโตหรือว่ามีชีวิตอยู่ในพม่าหรอกเขาอยู่ที่นู่น แต่นักเตะของเราอย่างสุภโชคสารชาติเจริญศักดิ์วงกรเอกนิษฐ์ปัญญาแพทริกกุตาฟสันแล้วก็เกียรติพลอุดมเนี่ย เป็นนักเตะของไทยเรานะครับ ที่เล่นอยู่ในสโมสรของไทยเราเมื่อก่อนเนี้ย นะครับแล้วก็ย้ายไปด้วยการซื้อตัวโอนตัวไปหรือว่ายืมตัวไปนะครับแล้วแต่กรณีจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่เราจะเห็นความหวังได้นะที่นักเตะไทยเราจะได้ไปค้าแข้งในลีกใหญ่ๆถึงยังไม่ได้ไปยุโรปก็ไปเจลีกก็ถือว่าเป็นลีกที่มีคุณภาพสูงครับ เดี๋ยวเราติดตามนะครับนักเตะไทยกันต่อไป แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาคุยกันเรื่องทีมชาติไทยชุดใหญ่กันครับ
บนหนทางไกล ไม่อาจจะรู้ ให้หน้าที่รออยู่ ทางสู้แห่งใจ สักวันหนึ่ง เราจะไปถึง สิ้นเส้นชัย ไปด้วยหัวใจ ด้วยใจ ที่มั่นคง ผู้เพื่อ เราหนึ่งอภัย ช้างศึกเรือใบ หัวใจเดียวกัน ขอบคุณขอบคุณฟุตบอลไทยหัวใจกูลุยควัน เหมือนทางแห่งฝัน ช้างศึก รวมใจ เพื่อชาติเพื่อบรรลุชนเพื่อทุกทุกคนก้าวพ้นจากใจ หัวใจนักสู้ยังกูก้องแล้วอยู่ภายใน ช้างศึกยืนใจ ไปให้ถึงฝัน โอ้จะชาติกันแค่แห่งความรัก เรานั้นต้องเส้นกันสักอีกแห่งฝัน เรานักกีฬานักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น ร่วมเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน เข้าเพื่อฟุตบอลไทย วันวันเท้าไทย ไม่อาจจะรู้ แผ่นหน้าที่ลาอยู่ ข้างสู้แห่งใจ สักวัน เราจะไปถึง เส้นชัย ไปด้วยหัวใจ หัวใจ ถึงวันทำ หูเพื่อ เรารู้อภัย ช้างศึกอยู่ไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณครับคุณฟุตบอลไทยหัวใจคนมวนทัน บนทางแห่งฝัน ช้างศึก รวมใจ เพื่อชาติเพื่อมนุษย์ฉันเพื่อทุกทุกคนก้าวพ้นจิตใจ หัวใจนักสู้ยังกูก้มร้องอยู่ภายใน ช้างสุขหัวใจ ไปให้ถึงฝัน เราจะช้างกับทางแห่งความงาม เราเลิกลองเส้นทางสักไปเป็นฝัน มองรักกิโลนักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น มองเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย